กราบสบายดีพี่น้อง ยังสบายดีสุขุสุคน สมองสุบ่อน เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของ น้อง พาโชคพี่น้อง ยามแลงๆ น้องคิดเข้าครัวปี้งปลาทูกับปี้งขาไก่ ขาไก่มื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขาไก่อันเอามาแต่เฮือนอ้ายนั่นแหละ ไก่พันธุ์เพิ่นนั่นแหละ พันธุ์ไข่หั่น เฮาก็ยังกินบ่ได้เบิดพี่น้อง ยอมกิน ยังอยู่สองขากับสององค์ กินแนวใหม่ไปนำเนาะ เฮาก็ได้ <coughs> ยอมกินหลายมื้อ มาเด้อสุขุสุคน มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ปี้งปลาทูแล้วก็ปี้งขาไก่ อาหารแลงมื้อนี้วันพระ เฮาก็บ่ได้หาอยู่หากินพี่น้อง <coughs> ก็เลย ปลาทูที่เฮาซื้อมาแต่ในเมืองเมื่อวานนั้น ซื้อปลาทูโลหนึ่งก็กินอยู่สองคาบ
จับ
สองน้อย ป้าด ตัวผมเพิ่นก็ดี อ่ะ ทุญาป้าลุงหน่อยลูก งามๆ ขยากขนมน่ะ
มา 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 มาก่อน
ทุญาป้าลุงก่อน ขยากขนม ขยากแลม ทุญาป้าลุง
ทุญาป้าลุงก่อน
อ่ะ งามๆ ทุญาป้าลุง ป้าด ตัวผมนาง ผมดกดก นางก็อยากกินข้าวแล้วมารอถ่าเลย อีหล่าอยากข้าวบ่ลูก ฮะ
เขาเจ้าเกิดก่อนยังบ่ส่ำนี้
อยากข้าวบ่
เจ้ายังบ่เคย
โดยแล้ววะ โดยไวๆ อันอยาก โดย โดยแม่ โดย มาเด้อสุขุสุคน มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ปิ้งขาไก่แล้วก็ปิ้งปลาทูนา แจ่วบักพริกดิบ ตำบักพริกดิบใส่กับน้ำผักพี่น้อง แจ่วน้ำผักแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำผักพี่น้องเคยกินบ่ น้ำผักกาดนั่นแหละพี่น้อง ต้มผักกาดเฮ็ดเป็นน้ำขุ่นอ้วยๆ อยู่ดำๆ แต่ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แบบธรรมชาติเลย ต้มน้ำผักกาด มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน อาหารแลงบ้านแม่ตาเด้อ สุขุสุคนเด้อ มากินนำกันเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซีทุกท่านเด้อ คุณป้ามาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ ปิ้งปลาทูแล้วก็ปิ้งไก่ ขาไก่ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้ออันให้มื้อนั้นแหละ แม่ตาก็กินยังบ่ได้เบิดเนาะ กินแนวใหม่นำหั้นนะ ยอมกิน <coughs> ไปกินหลายมื้อนำ เมื่อวานเที่ยงนี่ก็กินอันแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง นี่ก็สิเป็นปิ้งไก่ แล้วก็ตำปลาทูนำ มา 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 สุขุสุคน มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อ โชคน้อยก็อยาก หิวข้าวแล้วนี่นะ สิมาซอยปิ้งแล้วนี่นะ โอ้ย โชคน้อยสิมาซอยปิ้งแล้ว เอา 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 <laughs>
<laughs>
<laughs> น่า พริกเลย โชคน้อยอยากข้าวบ่ลูก ฮะ ตุญาป้าลุง แว่ ตุญาป้าลุงอีก โอ้ย เอาเบิ่งถ้าชมตอนกินอีกพี่น้อง เอากินนะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้
อ พี่น้อง อันนี้
กินข้าวแลงนำกันเด้อ
มาเด้อ พ่อใหญ่เด้อ
กินข้าวแลง
ใหญ่เด้อ ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อ
ปิ้งไก่
กินข้าวแลง
ปิ้งปลาทู
อาหารทะเล
แม่น อาหารทะเลตามเคย
ปะทะกับอาหารบ้านเฮา ดอกแค
<laughs> ลวกดอกแคนำ ดอกแคน้อย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน โชคน้อยกินกันยัง
กิน
กินปลา
อากาศสิอยากเย็นๆ ตุ้มผ้า
โชคน้อยกินปลาบ่ เอาทุญาป้าลุงนะแม่ อ้าว โชคหนาวกันว่ะ <coughs> โชคมานั่งนำพ่อใหญ่โลด คันหนาวกัน
โชคบ่หนาวดอก
พี่มานั่งทางพ่อใหญ่พี้ บ่เอาดอกแค พี่มานั่งพี้ พี่มานั่งทางพ่อใหญ่พี้ เข้ามา เข้ามาพี้ พี้ พี้
มา มา มานั่งตรงแม่มา
โชคต่างเอ้ย
เห็นหมู่ตุ้มก็อยากตุ้ม
โชคอยากเป็นลูกหล้าบ่
โดย
โอ้ คิดก็บ่แม่นหล้าแล้วจ้ะ
โชคหลานเนาะ เอาโชคเนาะ
โอ้ย
โชคลูกหลานเนาะ โชคเนาะ
มันก็บ่แม่น
เดี๋ยวเอาให้นี่
แล้วจ้ะ บ่แม่นพ่อลูกสี่แล้วซั่นน่ะ มันกลายเป็นพ่อลูกสี่ครึ่งแล้วนี่ มาโชค
อยากให้มาถามมาคอยก็ต้อง แต่เว้นเห็นอยู่หน้าจอ
ค่อยๆไปเนาะ
เอาที่เขาชวนมาสิ
อยากรู้
ควายน้ำนี่บ่น้ำบ่ได้นะ ต้องปลูกข้าว
ข้าวสวนมันบาดนี้สวนมันเลยน้ำระบาดเด้อ บาดเด้อ กินอยู่ก่อน เขายังบ่ได้ว่าเลย
บ่ได้ปลูก บ่ได้ปลูกให้มันกิน
ลุกปะ งัวควายยามนี่เขาให้ผูกให้มัดได้ต่างคน เพราะว่าสวนคนปลูกเขาหลาย พริกมะเขือ
ยังขับ เล่นก็เล่นน่าจัก ก็คุณไปอย่าง
แล้วก็สิ
อ๋อยังบ่ยังกับกลางคืน ปลูกไม้ใส่กัน เป็นของพายมันก็เสีย
ไปฝากช่วงมากินกันจะเอาไง มาเป็นอย่างนี้เสีย เอาลงทุนหลาย
แต่มาไม่ใช่โทษคือว่าไปยาก ใครเห็นยังก็อยากได้
มือว่ามันก็เป็นราคา
นางงามด้วยเหรอ นางงามเลยแล้ว อืมบ่นั่นนั่น
จะหมอบเป็นบ่ เบิ่งนี่นางงาม
อืมจะมานางงาม ฮะ
มัน
เพชรได้ใช้บาท
เพชรใช้มันไม่เพชรมันเนี่ยเพชรเพชร นี่เพชรปลา มัน
โอ้โห
ก็ปิ้งปลาอันเก่าเลย
เป็นพัก
ใคร
แต่มันขาดนะ บอกขึ้นเลยเหรอ
ลงบ่เป็นบ่พัก
ชอบกินผักนะชอบ เป็นหยัง
ผม
กินผักไม่มีวิตามิน นั่งนี่นี่บังกันอยู่ กินเนาะ กินผักไงไว้ กินแต่นี่ดอกบ่ใหญ่จักเทื่อ
อืม อืม
เขาว่าเป็นมะลังจังจอยคนกี่ตอยกระไพ่ กินได้นะกิน
อะไร
เอาไว้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดย่านกินกุด
ลงจะหา
กินสิกุด น้ำพริกเกียมอยู่หันมาได้ซอยเข้าไปนะ น้ำเกียมอยู่ครบตีนอ่ะ เอาตีนพอสิกุด
ยำสิเฮ็ดเสร็จ คนไปยังก็ต้องหาคนควายเขาอยู่นั่งเขาจะ
พี่
เช้าพอแล้วเบิกก็หาชื่อมัน
กับเราไปง่ายควาย
ได้อยู่
เออญาติเราไปไหนควาย สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งฝากชมให้จบคลิปสองน้องพาโชคนะเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็ต้องจะว่าดัง
พอผ่านโฆษณาพอได้ค่าขนมให้โชคน้อยพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี